ดีค่ะ เจอกับมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้มาแกะกล่องรีวิวอะไร ที่เห็นนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือนั่งอยู่ในคลินิกค่ะ คือมันเป็นช่วง work from home เนาะ หลายคนก็นั่งทำงานอยู่ที่บ้าน ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ไม่ค่อยได้ไปยิมอะไรเงี้ย เราก็จะมีอาการแบบรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว เพื่อนส่งมาพอดี เพื่อนบอกว่า เฮ้ยเนี่ยคลินิกของฉันมาลองดูแลองค์รวมทั้งร่างกายจิตใจและอารมณ์ บอกว่าไมเกรนเป็นเปล่าปวดหัวปวดท้องอะไรแบบนี้เขาก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมากนะคะ ตอนนี้นะคะมินก็มาอยู่กับจี้แล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่าจี้เนี่ยตั้งคลินิกนี้มาจากความ pain ของตัวเอง <laughs> อะไรอย่างนั้นใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ถูกต้องเริ่มมาจากเป็นคนไข้เองก่อนเลย
เออ อันนี้ไม่ได้หลอกลวงนะ เพราะว่าเป็นเพื่อนมิน <laughs> จริง ไปยังไงมายังไงถึงมาเป็นคลินิกนี้ได้
คือเริ่มต้นเลยเอาจริงๆเลยคือเป็นคนปวดคอบ่าไหล่อย่างหนักปวดสะบักบ่าแบบตลอดเวลา
เออ ตลอดเวลา
ใช่ก็ไปทำหาหลายวิธีมากมันก็ยังปวดอยู่นั่นแหละก็เลยคิดว่าแบบคงจะต้องแบบปวดไปอย่างนี้ไปตลอดชีวิตละ
อืม
แต่ว่ามันมีช็อตคือเราได้ลองไปบินไปต่างประเทศเพื่อไปลอง treatment microcurrent ที่มาจากไต้หวันเนี้ยแล้วพอทำเสร็จแล้วมันแบบตัวเบาสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยนี่คือจุดที่มา
อืม อ๋อ เออ เหมือนไปลองทำนวัตกรรมนี้แล้วเราก็เลยสนใจ
ใช่
พอมันเราหายเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอามา
ใช่ ใช่ค่ะก็เลยใช่ก็มาดูแลครอบ
ให้คนอื่นได้ ได้หายเหมือนเรา
ใช่มาดูแลครอบครัวคนในบ้านแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆแล้วก็กระจายไปถึงลูกค้าคนไข้ต่างๆด้วย
<laughs> อะไรอย่างนี้ อืม เออ ถามเลยดีกว่าว่าจุดเด่นของที่เนี่ยที่มันแตกต่างจากที่อื่นคืออะไร
ของเราอ่ะมันจะเป็นแนวแพทย์แผนจีนแต่เป็นแนวแบบประยุกต์เรามีการใช้อุปกรณ์มาจากไต้หวันที่เชื่อมต่อกับถุงมือนะคะทั้งเดินลมปราณคลายทำที่ลมปราณติดขัดคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นประสาทมันเข้าไปได้ลึกและกว้างและที่สำคัญคือก่อนทำทรีทเมนต์เนี่ยก็คือเราจะมีการตรวจก่อนคือเราก็จะมีการแมะด้วยอุปกรณ์
มารวมกัน อืม ตอนแรกก็งงเหมือนกันไปจี้ถามก่อนว่าเฮ้ยมิ้นแกเคยรู้จักหมอแมะป่ะเขาบอกอ๋อแมะก็คือเอามือแตะใช่ไหมแต่ที่เนี่ยไม่ใช่มือที่นี่ใช้เป็นไฟฟ้าหรืออุปกรณ์
ใช่ เป็นอุปกรณ์จากไต้หวันแสดงผลออกมาเป็นกราฟเห็นภาพชัดเจน
อ่า
นะคะนั่นคือจุดเด่น
อ่า ตรวจก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะมีตรวจแบบองค์รวมว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรบ้าง
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็จะไปเลือก customize ให้แต่ละคนเองว่ามีปัญหาอะไรใช่ป่ะนี่เป็นเจ้าของร้านแล้วนะพูดได้เอง
ใช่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  <laughs> เก่งเก่งเก่ง
คลินิกของจี้เนี่ยมันแตกต่างยังไงกับคลินิกกายภาพ
ของเรามันจะเป็นแนวแพทย์แผนจีนเนาะเน้นการเดินลมปราณแล้วก็เน้นการไหลเวียนเลือดปรับสมดุลหยินหยางนะคะตัวอุปกรณ์
อืม อ่า
microcurrent เนี่ยมันจะช่วยตรงนั้นได้แล้วก็ในเรื่องของคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นประสาทด้วยไม่ใช่แค่ใช้อุปกรณ์อย่างเดียวเราใช้ essential oil ที่นำเข้าจากออสเตรเลียมาเพื่อบำบัดอาการต่างๆด้วยนะคะแล้วนอกเหนือจากนี้ตัว
อืม
microcurrent เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับถุงมือไฟฟ้านะคะพอนวดไปตามที่มันมีเป็นปัญหามันจะตัดกินบริเวณได้กว้างแล้วก็ลึกมาก
จี้กำลังจะบอกว่าเฮ้ยของจี้เนี่ยเป็นถุงมือที่เป็นคน control อยู่
ใช่ค่ะ
ดังนั้นมันก็จะไปได้ทุกที่
ใช่ทุกอนูเลย
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวลองไปทำกันดูค่ะ อันนี้คือเครื่องที่เมื่อกี้จี้บอกว่าเป็นเครื่องที่คล้ายๆกับการแมะ แต่ว่าจะได้ผลที่แม่นยำ
อันนี้คือกราฟแรกนะคะ เป็นกราฟพลังงานในร่างกาย อันแรกปกติพลังงานจะอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงห้าสิบแปด อันนี้ของพี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ต่อไปนะคะ metabolism function เกี่ยวกับเรื่องการเผาผลาญในร่างกาย อันนี้คือที่เราต้องอาจจะต้องปรับบ้างเล็กน้อย
ตอนนี้มินก็ทำทรีทเมนต์เสร็จแล้วนะคะ สดๆร้อนๆเลย หัวเหอกระเซาะกระเซิงไปหมด เพราะว่าเขาทำตั้งแต่คือทำทั้งตัวเรียกว่าถึงปลายนิ้วเลยนะคะ เข้ามาเนี่ยเขาก็จะให้เราถอดเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีกางเกงในกระดาษให้เราเปลี่ยนนะแล้วก็มีผ้าห่ม ก็จะมีท่านอนคว่ำนอนหงายก็ทั้งตัวค่ะ น้องเขาก็จะใส่ถุงมือที่เป็นไฟฟ้าเนาะมันก็จะคล้ายๆหลักการเดียวกันกับกายภาพก็คือเราใช้ไฟฟ้าลงไปเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อเครื่องข้างหลังเนี่ยที่ ต่อกับถุงมือของน้องเขาทีนี้พอใส่ถุงมือเนี่ยถุงมือก็จะมีไฟฟ้าเนาะพอลูบผ่านไปเนี่ยเราจะรู้สึกถึงกระแสไฟที่เข้ามาเขาก็จะดูมาแล้วแหละว่าคนไหนเหมาะกับกระแสไฟแบบไหนหรือว่าเบาไปแรงไปอย่างเงี้ยก็บอกได้ตอนแรกที่มินมาเนี่ย ก็จะแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราปวดตึงๆช่วงคอเท่านั้นเองแต่ว่าเอาเข้าจริงจุดที่ปวดที่สุดเนี่ยคือข้างล่างหัวเข่าแบบจี๊ดเลยค่ะสะดุ้งเลยก็เลยคิดว่าน่าจะมาจากการที่เราขับรถเยอะเพราะว่าอย่างนี้เนี่ย คือบ้านอยู่เชียงรายใช่ไหมคะก็คือจะขับรถกรุงเทพเชียงรายเงี้ยขับบ่อยมากแล้วก็จะทำให้เรารู้ว่าเรามีจุดที่เรา ปวดตรงไหนบ้างที่เราไม่เคยรู้เลยว่าเราปวดมาก่อนเนี่ยช่วงตรงนี้ช่วงตรงนี้อะไรเงี้ยนะคะกดเข้าไปแล้วจะเจ็บมากช่วงแรกจะเจ็บแต่ว่าพอน้องเขาลูบผ่านไปสักสองสามทีเนี่ยมันก็จะเริ่มคลายเริ่มคลายเริ่มคลายแล้วก็อาการหลังจากที่ทำเสร็จแล้วทั้งตัวนี่ก็รู้สึกว่าเออดีเบาแล้วก็เมื่อกี้ถามน้องคนที่ทำให้แล้วก็ถามจีด้วยนะคะรวมๆกันต้องทำกี่ครั้งถึงจะหายอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องตามอาการเนาะบางคนแบบโอ้โหเรื้อรังมากหนักมากมันก็ต้องหลายครั้งแต่พอทำแล้วเราเริ่มหายเริ่มคลายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องปรับก็คือพฤติกรรมของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราไปทำซ้ำอีกมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเนาะเรารักษาหายแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับเราอีกชอบนะเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่แบบเชื่อในเรื่องการแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยกระแสไฟฟ้าอยู่แล้วอันนี้คือมาถึงปลายนิ้วเลยอะสำหรับเรื่องราคานะคะตอนนี้ที่นี่ก็มีแพ็คเริ่มต้นที่มินว่าราคา reasonable มากก็คือมาเนี่ยเขาก็ให้เราตรวจแบบที่เมื่อกี้มินตรวจก็คือตรวจทั้งหมดองค์รวมของร่างกายว่าเรามีปัญหาจุดไหนบ้างเราก็ได้ทำทรีทเมนต์แบบเนี้ยนะคะระยะเวลารวมทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ นาที สุขภาพเราสำคัญที่สุดนะคะ ไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐเนาะ ลืมบอกไปว่าที่เนี่ยนอกจากเขาจะมีเครื่องนี้แล้วอ่ะเขายังมีฝังเข็มครอบแก้วด้วยนะ เมื่อกี้ถามน้องคนทำเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าคนไหนมีอาการตรงไหนที่มันปวดเยอะกว่าปกติเนี่ยเขาจะใช้การฝังเข็มมาช่วยด้วย เพราะว่าลูบๆไปเนี่ยสมมติเราใช้ไฟฟ้าใช่ไหมลูบไปปุ๊บเฮ้ยเราปวดจี๊ดแถวนี้อ่ะเขาก็จะมารู้แล้วว่าเป็นจุดเนี้ยที่เราเป็นเขาก็จะมา ฝังเข็มใช้แบบเป็นการช่วยแบบตรงจุดมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ MeriCare แล้วก็จี้นะคะที่ตอนนี้ยืนถ่ายรูปอยู่ข้างหลัง ใครที่อยากจะมาที่นี่เดี๋ยวมิ้นจะแปะ location แปะเบอร์โทรศัพท์อะไรไว้ใน description ยังไงก็อย่าลืมมาลองกันนะคะ คิดว่าอันนี้มันเป็น solution ใหม่ที่ช่วยให้หลาย ๆ คนหายจากอาการปวดเมื่อยได้ และยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ